อุ๋งอิ๋งเป็นยังไงบ้างกับเห็นพ่อบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมี
คะ
featuring กับพี่จิน ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วลูก
จ้ะดีใจจ้ะที่ได้มีเพลงคู่กับพี่จินตลา
อ่า
เออ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ได้มีการเห็นพ่อโจบอกเดี๋ยวจะต้องมีไปถ่ายทำหรืออะไรยังไงเพิ่มไหม
แม่นค่ะต้องมีมื้อไปถ่ายทำนำก่อนจ้ะ
อ๋อไปถ่ายทำอะไรวันไหนยังไงบ้างลูก
คือต้องท่าพ่อแจ้งก่อนจ้ะ
เออ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยใช่ไหมแต่รู้ว่าได้ feat กับพี่จินเออแต่
แม่นค่ะ
อันนี้แนวเพลงเป็นประมาณไหนลูก
เป็นประมาณหมอลำจ้ะ
อืม
คล้ายๆหมอลำ
เป็นยังไงพร้อมไหมลูกความพร้อมของเราที่ต้องไปแบบ
ได้
คือ
ว่า
ได้เห็น
ตอนนี้หนูยังหัดอยู่หนูก็ยังจำเนื้อบ่ทันได้
แต่ได้เห็นเนื้อแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูเลย
เออ
อืม
เพราะว่าหนูคางานยุ่งงานกลับไปหนูก็นอนจั่งซี้นะจ๊ะ
เออ
อ๋อ
แล้วเราคิดว่าจะเวลายังไงในการที่แบบ
และ
คือก็ต้องหัดล่ะค่ะเพราะว่าย้านมันบ่ทัน
เออ
อืมแล้วเห็นพ่อโจบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีผลงานอย่างอื่นอีกนอกจาก featuring เห็นเตรียมแต่งเพลงให้เราด้วย
แม่นค่ะ
เพลงเดียว
เออ
เป็นเพลงเดี่ยวแล้วก็มีข่าวคราวว่าสิได้
อีกไหม
featuring กับปะทะกับพี่กระต่าย
อ๋อ
พี่ต่ายพรรณนิภา
อันนี้มันจะเกิดขึ้นจริงไหมโปรเจกต์นี้
อันนี้ต้องถาม
พ่อ
พ่อโจก่อน
พ่อ
เออ
จ้ะ
เออ
ว่ามันจะ
แล้วแต่พ่อมีมาแย็บกับเราบ้างแล้วถูกไหม
แม่นค่ะ
อืมจริงจริงๆพอด้วยกระแสมันออกมาว่าจะมีการ featuring กับพี่กระต่ายเราได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
คือหนูบ่ได้อ่านคอมเมนต์จ้ะ
อืม
เพราะว่าหาเฮ็ดแต่งานแต่ว่าได้ยินข่าวพ่อเว้าอยู่
เออ
คร่าวๆไว้อยู่
เออจริงๆเคยฟังเพลงผลงานของพี่กระต่ายไหม
เคยค่ะหนูเป็นคนที่แบบมักร้องเพลงพี่กระต่ายอยู่แล้วก่อนหนูสิมาร้องเพลงพวกลูกทุ่งลูกกรุงพวกอิหยังนี่หนูร้องเพลงของพี่ต่ายพรรณภามาก่อน
เออ เออเคยร้องเพลงอะไรของเขา
โอ้หลายซิงเกิลอยู่เจ็บคอแหน่
เออ
อุ๊ยเพลงหลายเพลงนั่นล่ะจ้ะที่ว่าหนูจำบ่ได้
เออ เออคือถ้างั้นเราเคยมองเขาเป็นไอดอลไหมพี่กระต่าย
ในใจหนูก็ว่าตอนนั้นเพิ่นก็ยังอายุน้อยอยู่แม่นบ่จ้ะ
อ่า
หนูก็ว่าเออพี่เขาก็เก่ง
เออ
เออ
แล้วก็ความฝันเพิ่นก็เฮ็ดความฝันตามความฝันคือของหนู
เออเออ
หนูก็ถ้าถามว่าหนูเห็นพี่เป็น idol บ่ก็มีส่วนหนึ่ง
เออจริงๆถ้าเลือกได้อยากร้องแนวไหนกับพี่กระต่าย
หนูได้ทุกแนว
ได้ทุกแนวเอ
เออ
ออ่ะอุ้งอิงเห็นพ่อพ่อแม่แม่เราบ่นคิดถึงเราเห็นคลิปเราน้อย
อ่ะ เออ
เออ
อยากพูดอะไรกับพ่อพ่อแม่แม่บ้างลูก
เออ
อีหล่าบ่ได้หายไปไสดอกจ้าเพียงแต่ว่าคือ
เออ
บางเทื่อเพิ่นอาจจะถ่ายหม้องอื่นถ่ายหม้องนั้นหม้องนี้แหน่ยูทูบเบอร์จั่งซี้นะจ๊ะ
อา
อาจจะบ่ทั่วถึงกันจั่งซี้
เออ
เพราะว่าก็มีน้องฮักแพงมานำจั่งซี้
เออ
ก็ต้องแบ่งไปถ่ายน้องฮักแพงนำจั่งซี้นะจ๊ะ
เออ
อืม กับ
แต่
เราได้เห็นกระแสกับการที่เราไม่ค่อยมีคลิปแล้วมันกระแสมันส่งผลไปถึงพ่อโจบ้างไหมลูก
ก็มีอยู่จ้ะ
เออแล้วเราให้กำลังใจพ่อโจยังไงบ้างเพราะเห็นพ่อโจบอกว่าเราก็มีแซวมีเล่นกับพ่อเหมือนกัน
เออ
ก็ลางเทื่อก็แซวเพิ่นลางเทื่อก็แกล้งเพิ่นไปจั่งซี้นะจ๊ะ
เออ
เออ
เพราะเหมือนเราบางทีเราแกล้งแล้วบางคนเหมือนแบบเขาคิดจริงๆอย่างเงี้ย
คิดจริงเออ
ก็บ่อยากให้เพิ่นคิดอีหลีจ้ะให้คิดซื่อซื่อว่า
เออ เออ
ส่ำหนูเฮ็ดคอนเทนต์กับเพิ่นจั่งซี้
เออ คือด้วยความแบบเราอยากจะอธิบายยังไงเพราะว่าเหมือนแบบตอนแรกเราก็เดินทางกับพ่อมันก็เลยอาจจะมีคลิปมากขึ้นแต่ณตอนนี้เรามีรถตู้อะไร
อา
ก็ปกติน่ะหนูเป็นคนมักแกล้งอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเบาลงแล้วบ่กล้าแกล้งหลาย
อย่างเงี้ย เออ
แล้วที่ว่ามีกระแสที่ว่ามันเบาลงเพราะว่าบ่ได้ไปนำพ่อโจน่ะก็คือ
อา
หนูต้องการพักผ่อนเพราะว่าหนูเฮ็ดงานมาซุมื้อก็อยากให้พ่อๆแม่ๆ FC เข้าใจนะจ๊ะ
อ๋อ
ก็บ่ได้คิดว่าหนูห่างเหินพ่อโจจั่งซี้หนูบ่ได้ห่างเหิน
อ๋อ
เออ
อา
ก็ยังโทรคุยกันอยู่เพียงแต่ว่าบ่ได้โทรคุยแล้วแบบไลฟ์สดให้เพิ่นเบิ่งจั่งซี้
อา อา
อาอันนี้เราได้มีการอธิบายให้
คือหนูไม่ได้ทำ
FC เข้าใจไหมลูก
หนูไม่ได้อธิบายหนูก็ปล่อย
เออก็ถือโอกาสตรงนี้อธิบายไปเลย
อ๋อปล่อยไปเลย
ค่ะก็อยากให้พ่อๆแม่ๆ FC เข้าใจว่าอีหล่ากับพ่อบ่ได้เป็นหยังจ้ะ
อา
เออ
คือถึงสิห่างกันแต่ว่าก็โทรคุยกันอยู่เพียงแต่ว่าบ่ได้อัดคลิปหรือว่าบ่ได้แบบ
อา
ให้พ่อๆแม่ๆ FC รู้ว่าโทรหากันบ่
เออ เหมือนแบบทีนี้มันก็เลยส่งผลกระทบต่อคนอื่นแล้วเหมือนแบบลงแต่น้องฮักแพงอุ๋งอิ๋งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเห็นคลิปอุ๋งอิ๋งน้อง
เออ
อืม จริงๆเราอยากจะบอกยังไงว่าคือแบบ คือทุกคนก็ได้รับการเออ
แม่นค่ะทุกคนที่เข้ามาในวงก็ได้รับโอกาสทุกคน
เออ
อา แล้วเราอยากบอกอะไรบ้างว่าจริงๆแล้วคือพ่อโจก็คือเขาเรียกอะไรนะแกเป็นกลางอยู่แล้วไม่ได้แบบว่ารักใครมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยลูก
แม่นค่ะ
เออ
ฝากบอกหน่อย
แม่น
พอเฮียง
พ่อเลาเป็นกลางอยู่แล้วจ้ะเพราะว่าหนูอยู่นำเลาหนูรู้ว่าเลาเป็นจั่งใด
เออเพราะพ่อเห็นบอกว่าเรามีเข้ามาคุยกับพ่อด้วยว่า หนูกับน้องไม่ได้แบบไม่ได้อะไรกันเลยนะแบบที่แบบ FC เขาไอ้นี่อย่างเงี้ย
ก็มีคุยอยู่จ้ะย้านเพิ่น
เออ
ย้านน้องเขาคิดนำว่าเออพี่อุ๋งอิ๋งเป็นจั่งซี้บ่
เออ
ย้านน้องเขาคิดนะจ้ะคือ อย่างแรกหนูต้องเข้าหาผู้ใหญ่ซะก่อนให้เพิ่นเข้าใจว่าเออหนูบ่ได้คิดจั่งซั้นเด้อพ่อ
พอด้วยแฟนคลับมันเป็นอย่างเงี้ยเยอะๆอุ๋งอิ๋ง เรากลัวว่าน้องจะแบบเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ถ้าเราบ่ไปเว้าน้องอาจสิเข้าใจผิดจ้ะ
เออแสดงว่าเรามีการไปคุย
แต่ว่าอันนี้คือเราได้กล่าวพ่อไว้แล้ว
อ๋อเราบอกกับพ่อไว้แต่เรายังไม่เคยมีการคุยกับน้อง
ก็
เออ
มีการคุยหยอกกันยิ้มใส่กันแหน่กับน้องเพลงมันก็บ่เป็นหยังจ้ะ
เออ เออเพราะเห็นจริงๆก็คือภาพน่ารักๆก็คือเราก็จูงมือกันขึ้นเวที
น้องฮักแพง ก็ปกติจ้ะ
ไป sound check อืม ก็คือแบบจริงๆมันก็ เป็นเรื่องปกติอย่างที่เขารู้อยู่แล้วอืม
แม่นค่ะ
แล้วเราได้มีการพูดคุยกับน้องไหมลูกแบบว่า drama ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีคุยเล่นกันหรืออะไรยังไงบ้างไหม
ก็ มื้อแรกก็บอกน้องอยู่ว่าให้น้องสู้
อา
ให้น้องสู้เพราะว่า น้องได้มาฮอดส่ำนี้แล้ว
เออ
เออ
ได้สู้มาส่ำนี้แล้วก็ให้น้องสู้ไอีก
เออ
เออ
ปกติอ่ะเราต้องไปขอพรคนอื่นก่อนขึ้นเวทีเห็นน้องบอกว่าน้องมาขอพรขอกำลังใจเราก่อนขึ้นเวทีด้วย
ก็มีอยู่จ้ะบางมื้อน้องอาจสิแบบขึ้นเลยหนูแต่งหน้าอยู่ในอันนั้นอยู่ในห้องอยู่ก็อาจสิบ่ได้มาบอกน้องจั่งซี้
เออ เออเออ เออเออ ในตอนที่เราได้เจอเราให้กำลังใจน้องไปยังไงน้องที่แบบน้องมาขอพรเพราะ
ก็ หนูเป็นคนบอกคนบ่เป็นเนาะหนูก็บอกน้องว่าให้น้องสู้สู้
เออ เออ
แต่ว่ามื้อที่ว่าน้องร้องเพลงผิดนั่นหนูบอกไว้เลยว่าคือน้องเก่งแล้วเก่ง
เออ เออ
ที่น้องแบบบ่หยุดร้องแล้วคือน้องร้องไปเลยผิดก็ช่าง
อืม อืมอืม เพราะคือเรามองว่าตรงนั้นมันเป็นเหมือนแบบเรื่องค่อนข้างที่จะใหญ่ใช่ไหมเราก็เลยที่จะเข้าไป support
จ้ะเพราะว่าหนูรู้มื้อนั้นน้องเป็นคนร้องเพลงผิดอีหลีร้องผิดแบบเอาอีกเพลงหนึ่งมาใส่อีกเพลงหนึ่งจั่งซี้แต่ว่าคือน้องเป็นคนสุดยอดสุดยอดหม้องใดที่ว่าร้องผิดแล้วน้องบ่หยุดน้องร้องไปต่อเลย
อืมแล้วน้องเองได้มีแบบว่ามาขอคำปรึกษาเราไหมเพราะว่าน้องก็จะโดนเขาเรียกว่าโดนติงในเรื่องของพลังเสียงเหมือนกัน
ก็อันนี้น้องบ่ทันได้เว้านำหนู
เออ
อุ้งเองเราเห็นอีกหนึ่งเรื่องไหมนั่นก็คือในเรื่องของแบบเหมือนการแต่งหน้าเราเหมือนเราเลือกคอนแทคเลนส์แบบใหญ่อย่างเงี้ยเออใน TikTok มีการเอาไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อพอเวลาแบบแฟนๆถ่ายช้อนขึ้นมาแล้วแบบ มันแบบน่ากลัว
ปกตินั่นหนูจะเว้าให้ฟังว่าหนูเป็นคนตาน้อยแล้วคือเวลาหนูติดเขาเอิ้นหยังเกาะ
อา สก๊อตเทป
ที่ว่าติดสองชั้นน่ะตาสองชั้นน่ะ
อาสก๊อตเทปตา
แล้วตาหนูมันสิ ลีบนิดเดียวเองหนูก็เลยต้องเลือกคอนแทคเลนส์ที่มันแบบเฮ็ดให้หน่วยตาหนูมันตึงขึ้นจั่งซี้
อาๆ อา มันเป็นเหตุผลในการที่เราเรียกว่าเพิ่มเทคนิคของส่วนตัวของเราเนาะ
ถ่ายรูปไหม
อันนี้คือมันเป็นการเพิ่มเทคนิคของตัวเราใช่ไหมลูก
เดี๋ยวบอกได้ค่ะ
เออ
จริงๆอย่างเรื่องการแต่งหน้าเราอยากจะอธิบายยังไง บางคนบอกถึงขั้นขนาดแบบให้เราอยากให้เราเปลี่ยนช่างแต่งหน้า
คือบ่อยากให้เว้าว่าให้เปลี่ยนช่างแต่งหน้าคือหนูอยากอธิบายว่า หนูแต่งหน้านั้นหนูต้องหาอันที่มันแบบ เข้ากับร่องหน้าหนู
อืม
แล้วทีนี้น่ะ คือคอนแทคเลนส์นั่น
เออ
มันก็ต้องใส่ใหญ่อยู่แล้วแม่นบ่จ๊ะเพราะว่าหนูเป็นคนตาตีบ
เออ
แล้วหนูต้องใส่ใหญ่อยู่แล้วถ้าแม่นหนูบ่ใส่
เออ
ตาหนูก็สิน้อยลงซั้นนี่
เออ
โครงหน้าหนูมันก็สิเปลี่ยนเลย
เออ แต่คือด้วยความปกติเราใส่สีอะไร
ปกติหนูใส่สีเทาค่ะ
อา
สีเทา สีน้ำตาล
อา อา อย่างรอบนี้มันเปลี่ยนไปหรือว่าจริงๆเราก็ใส่แบบเดิมมาตั้งนานแล้ว
ก็ใส่แบบเดิมน่ะค่ะแบบปกติ
เออ
หนูก็ใส่แนวจั่งซี้แต่เพียงแต่ว่าคือ บางมื้อหนูอาจสิเปลี่ยนลุกเปลี่ยนสี
เออเออยืนยันว่าช่างแต่งหน้าเราแต่งหน้าสวยเราชอบ
แต่งงามค่ะ
<chuckles> อา
งามกว่า มื้อแรกที่เพิ่นเข้ามา
เออ
พัฒนาการของพี่เขาก็ดีขึ้นแรง
เออ เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แม่น
อาโอเค
เค